สบายดีพี่น้องวันนี้ลงมางานเดือนสามบันนภพองธาเนาะมากินกระปุ่นอยูอ่เกอนแฟนน้องต้น,น,ยยน <c oughs> ลูกสาวกับกระใหญ่ไว้พูนิ่งเราปะโอลูกจังมียังรับเรื่องมาแล้วบะพอรับ <c oughs> เรื่องมาแล้วปะ มาเกี่ยงงานไปต้องมาเบิ้งมาหลอกเบิ้งขันมาสาคนี้กับบุันบุษ็นเทโดเขากำลังสิไปเขากำลังสิลงกุยขึ้นรถดื้อเยอะบอเนี่ย ต่ม่ตี่อ้ยเหตีตีตใไปตีมันขู่นี่เนาะินนั่นงอย่าว่าขู่คนกินกระปุกกินกระปุกพ่อจะเท้าหวยอันที่ขาวบ้านน้อดปังอาละหวยหวยต้น เออเราะเราดกก็งไว้่บนา้วนารดอแลวำแมาเนาะหรื่อเอคืนเป็นมวนอดี๋ยว่แคมคลองมนจางบอดังแห้งทางใดที่ลงทางใดครั้งนะกบวกาก็หยุดไก่คลองเลย มาเลยเออจะได้ว่าคนคนาลยอยู่อย่า่เห็นนว่นได้ขึ้นเนื้อวะ

้าก็กินแล้วลงเอ้ยรอบึงเดี๋ยวว่าเอาปลาดาวได้นึงหน่อยขาพุ่นขาพุ่นนี่เป็นแพงใหญ่กว่าบักหำอีกุลุยอุุยอยู่กินนมหยังโฟมดเออโฟมดส่วนหลายนั่นถึกเนาะไปกินกับบานะพอมหามกินนมถั่วเหลือง เขาเ่าว <c ười> ่อแต่สวงม่ได้บวกินขามันได้นีมือตกแก๊สซ้ำมือตแ๊อืมาแก๊สนะบอบอดเืออันนี้นะบเล็งได้แล้วช่วงมันเล็กๆน่ะกเปลืองเลยบัหางมันอะมันยากมันบกอยนะนยวกินกินนั่นกินนี่ไปแล้วก็แล้วเนาะกันขึ้มาบ้านลินนะยังรกินสั่งลงลงมาบ้านเลยจะ่านอืม ไม่อลนทีกตไม่เยี <to> ่ยมเศษไปเนาะน้ำข้าบุญนะน้หมักแบบนี้แหละมัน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 ได้เนื่อครบสิมันพอดีใส่น้ำกไตอได้เห็นน้ำกไตอกไก่ตอกนะไก่ตอกไก่ตอก เื่อนนแันี่เนาะเพื่อนันพประวัานะ ขาพูดเนาะบ้านได้นี่บันยุงบันยุงอือก็กินอยู่สมเส้เดงๆเล ไส่งนะค่ะแอรีผกมากินนี้เอ๊ะนี่เปิดปลากรนมีรอยผูไมไ้เบิดแล้วเบิดแล้ว,ลวนิ๊บปูนเบิดขักเนาะแอบมอลอมอนลำเลืองกัมากเลยน้องไง กำลังกำลังตั้งตั้งหา้านขนาดเพชรนครบุกเคยมาแถวไหนบอกไงแะ้รอ่ะสูงกับสูงเวทีกระสูง thuyền. Nguyên đền 3 của mấy nó. Thái. thay Đây oh. à, đợi có này ป Jahres, งได้หรอ่าดนะ่ฮะงันไงญุกองเขาบุญกองเขาเห้นียบุญกองเขาน,าน,าน้ำแล้วก็บุญเดืนสามจัดทุกปีเหอเนยจัดทุกปีปีเท่าก็เคยมาอยู่ก็จะเห็น chùa hàn này cầm môn nhang nọ vào môn nhang môn nhang môn nhang cái mà bông làm khâu

ะไ้ขคยอยู่บ่ทางาหอยู่กันน่หรหลายอยู่นคนมันห้าย่นนี้มีคนบ่มีจักไปเซิร์ฟวคนณที่หนเขาอกคนโบรา ออกากนีีไปใช้เมื่อบานโมงบอไปภูมสมบัติเออภูมสมบัติเขาน้าพุ่จะน้าพัวอยหมภูมสมบัตมสมบัตงานบริพรมกันตม้มือม้อมืออ่ะม้อืละน้อยสิม้อไรมือนันบุนะัเทียนเจ้าสามอืขบวเพร้อมกันเนาะ มีอะนะบอมีรับเรื่องอนีเนลำวงเป็นลำวงน้าวกได้มั้ยยังเดี๋ยวมือบนหูจักแล้วายของจิบอมามาสร้างมาเอยู่กับ Cò eo Thì khan Một lòng lượng cả Hàn Bắc nhảy lên Xuống cả xuống người thi thật là à, Tiêm bừng Cô đây mặc bừng lòng lượng Non Khó ừ. khăn mày đó Cô lại thì mà hạp xôm thì phạt